พริกทอดบ้านเฮาเนี่ยแบบ popular อีหลีเนาะค่ะจนว่าร้านฝรั่งเขาต้องเฮ็ดมาขายเนาะค่ะเนาะตัวนี้นะคะ80 กรัมขายอยู่ 2.99 เหรียญนะคะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นะคะ แม่วาสิพาไป Trader Joe's อีกแล้วนะคะเนาะกะตามมานะคะเนาะว่าแม่ว่ามีอีหยังให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้แม่ว่าก็มาฮอดบ้านแล้วนะคะ นี่นะคะ สิ่งที่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน แทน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  <laughs> มันเป็นพริกทอดนะคะนะ พริกทอดบ้านเฮาเนี่ยแบบ popular อีหลีเนาะคะจนว่าร้านฝรั่งเขาต้องเฮ็ดมาขายเนาะค่ะเนาะว้าว ต่อไปนี้นะคะเฮาก็บ่ต้องสั่งมาจากเมืองไทยแล้วนะคะเฮาก็มาซื้อเอาอยู่ร้านนี้นะคะ Trader Joe's อันนี้บ่ได้โฆษณาหยังให้เขาดอกนะคะ แต่ว่าอยากให้หมู่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ
ได้กินพริกทอดนำกันเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะมันสิคือแบบเราซื้อกินของอันยี่ห้อของเมืองไทยบ่เนาะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น product of Thailand เนาะค่ะเฮ็ดมาจากเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนสิเทถุงนี้ขนาด 80 กรัมเนาะค่ะของบ้านเฮานี่จังยี่ห้อพิมรี่พายกับถุงหนึ่งประมาณ100กรัมเนาะค่ะพวกแม่ค้าออนไลน์ก็สิขายอยู่ประมาณ7หรือ8เหรียญเนาะค่ะกะราคาสูงอยู่ แต่ว่าตัวนี้นะคะ 80 กรัมขายอยู่ 2.99 เหรียญนะคะ เออ ถือกว่ากันหลายเติบ มือ นี่นะคะ ตึ้งๆ เห็นปะ เอาให้เห็นไฟแน่ สิเทให้เบิ่ง ว้าว ว้ายนี่นะคะ ผู้ใดแบบเป็น ชื่นชอบพริกทอด เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่มันก็สิเป็นแบบ ประมาณนี้ มันจะแห้งๆแน่ มีความเผ็ดแล้วก็เค็มตามเนาะค่ะ มีความมันของเม็ดงา แล้วก็ บักพริก รู้สึกว่า เขาสิขูมันสิเป็นแผ่นแบบบางๆเนาะค่ะ มันสิบ่แบบเป็นหนาๆคือ ของที่เราซื้อมาจาก เอาให้ว่ายี่ห้อซะพิมรี่พายเพราะว่าแม่ว่าก็เคยรีวิวมาแล้ว มันสิบ่เป็นแบบหนาๆจั่งซั้นอันนี้มันสิเป็นแบบบางๆอ่ะ เม็ดมันสิบางๆ ใสๆ ส่วนตัวแม่ว่าก็มักอยู่ มันก็มีความกรอบความเผ็ด เผ็ดๆเค็มๆเนาะค่ะ ตามสไตล์ของไอ้พริกทอดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพริกทอดของ Trader Joe's นะคะ มันสิมีความรสชาติจะอ่อนกว่าของยี่ห้อพิมรี่พายน้อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็แม่ว่ามีความรู้สึกว่ามันบ่นัวส่ำยี่ห้อของไทยเฮาเนาะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใส่ผงนัว นี่เบิ่งก่อน นี่เนาะค่ะ ส่วนประกอบ เพราะว่ามันบ่มีผงนัว มันก็เลยรู้สึกบ่นัวส่ำของยี่ห้อของเมืองไทยเฮาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ร้าน Trader Joe's เด้อค่ะก็ไปหาซื้อมาลองกันนะคะ อันนี้แม่ว่ามาบอกข่าวกันนะคะเนาะเพราะแม่ว่าก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มากินพริกทอดเนาะค่ะก็ผู้ใดมากินพริกทอดคือแม่ว่าเนาะค่ะก็ลองไปหาซื้อมากินเบิ่งนะคะแล้วเป็นจั่งใดหมู่เจ้ามักบ่มักลืมมาเว้าสู่แม่ว่าฟังเด้อค่ะมื้อนี้แม่ว่าขอตัวไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน